สบายดีจ้า สบายดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนฟ้าแดด ทาครีมกันแดดจนเหื่อออก สวัสดีตอนบ่ายๆ สั่งเป็นหวัดเด้ นางกำลังจะทำที่ปลูกดอกไม้ตกแต่งสถานที่นั่งเล่น เพราะเดี๋ยวก็จะมามุงหลังคาให้ ตกแต่งสถานที่นั่งเล่นนะคะ ทำเองนะคะ ไม่ง้อช่างจ้า ทำไปทีละนิด อีกจักหน่อยก็สิปูพื้นเองพุ้นนะคะ บ่ได้ซ้อนะคะ จักหน่อยก็สิปูพื้นเอง ค่าช่างมันแพง เฮือนนี่ก็เฮ็ดเองได้นี่ดีได้แม่น้อง เพราะว่าค่าช่างส่ำนั้นมันจะเบิดหลาย เบิดหลายนำค่าช่าง ค่าช่างแพง ครึ่งต่อครึ่งกับของ เผลอๆ แพงกว่าของอีก คือหน้าบ้านนี่ ตอนมาทำนี่ถามค่าช่างก็ 30,000 พุ้น แพงเกิน ก็เลยให้เวียดเฮ็ดเหมาไปเลย แต่อันนี้เราจะทำเองนะคะ ก่อปูนเอง ก่อปูนเองนี่ค่ะ นางกำลังก่ออิฐได้ชั้นหนึ่งแล้วค่ะ เฮ็ดเองบ่ง้อช่างจ้า เดี๋ยวก็สิปู ก่ออิฐแล้ว เฮ็ดบ่อนปลูกต้นไม้แล้ว ปูพื้นเอง แล้วก็แต่งขอบสระเองจ้ะ ตัวนี้ ให้มันเป็นวิว พอตกบ่ายมามันก็สิฮ่มแบบนี้ มันก็สิน่านั่งเย็นเนาะ มีต้นไม้หลายๆ ข้างบ้านต้นไม้หลายๆ ก็น่านั่งเย็นสบายดีพี่น้อง สาวยาวีกับบ่าวอีสานเคยยืนแบ่งปันน้ำ ตามภูมิลำเนา ตามภูมิลำเนา แต่เขาก็เป็นคนไทย ก็จะแต่ เสร็จแล้วชั้นใน <coughs> เหลือชั้นนอกพี่น้อง บัดนี้ก็สิเฮ็ดชั้นนอก ตกแต่งสถานที่นั่งเล่น บ่อนปลูกต้นไม้จ้ะ บัดเบิ่งตอนแล้วสิเป็นแนวใด มาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง ฝีมือช่างสมัครเล่นนะคะ ไม่ได้เป็นช่างมืออาชีพ อันนี้ก็บ่มาแต่ตรุษจีนจักเทื่อ สิมามุงหลังคาให้ข่อยนี่ โทรไปหาแล้ว อันนี้ก็กำลังเฮ็ด เพิ่นขุดขี้ตมแต่ข้างล่าง ได้มาเฮ็ดกันเจือน ส่ำสิทุบ นั่งกันจนขุ่นเพิ่นเลย มื้ออื่นสูบน้ำออกบ่ ให้บ่าวพิซซ่าสูบน้ำออกก่อนมื้ออื่น เดี๋ยวมันถืกแดดมันก็ ถืกแดดเดือน 4 เดือน 5 มันก็แน่นแล้วนี่เนาะ มันเป็นดินขี้ตมมัน ขุดมาแต่พื้นพุ้น แต่มันก็แห้งก็เป็นดินแจบ ทำกันเจือนจ้า กลัวละฝนมาแล้วมันสิเจือน ฝั่งนู้นเสร็จแล้ว สิแล้วแล้ว แล้วละชั้นหนึ่ง เหลืออีกชั้นหนึ่งเนาะ ถ้าเบิ่งบัดสาบแล้วแล้วจะสิฮู้ว่างาม นะจ๊ะ ถ้าเบิ่งบัดปลูกแล้วพุ้นแหละจั่งสิรู้ว่างาม มีนางทำเองนะคะ ก่อเอง ทำอะไรเองหมดจ้า ที่ปลูกต้นไม้ แต่จะก่ออีกชั้นหนึ่งก่อนแล้วจั่งสาบ ฐานกันระหว่างกำแพง พร้อมกันน้ำซึมในกำแพง เราจะปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกดอกไม้ประดับ นี่ บ่อนนั่งเล่น แล้วก็ปูพื้นปูน เทคานขอบนี่เนาะ จ้างเขามาเทคานกัน ก็เทปูนหมดเลย ก็สิน่าอยู่ ปูนก็ไม่แน่อาจจะเทเองนะคะ จ้างช่างก็แพง พี่น้องคะ สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละค่ะ ขอบสระกะทุบแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ทุบไปเกลี้ยงเบิดแล้วเลย โอเค ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เฮ็ดเอี่ยมเบิด ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามค่ะ เอาเงินมาจ่ายค่าจ้างเพิ่นก่อน 1,000 1,000 นี่ทุบเบิดสระดีเด้ ทุบเบิด แต่ว่าคันผู้อื่นเขาก็จ้างถืกกว่านี้อีกแหละ แล้วก็ขุดถมท่อ ให้ 1,000 จ้า สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า